มาตรฐานการคำนวณแรงสถิตเทียบเท่าพลศาสตร์แรงลมที่กระทำต่อผืนธงขนาดต่างๆ ที่ใช้สำหรับออกแบบทางวิศวกรรมของราชนาวีไทย เนื่องจากพลาธิการทหารเรือขอให้ช่วยพิจารณาความเหมาะสมของมาตรฐานเสาธงราชนาวี ว่าสามารถรองรับขนาดธงราชนาวีสูงสุดได้ขนาดเท่าไหร่ โดยไม่สร้างความเสียหายต่อโครงสร้างเดิม แนวทางการแก้ไขปัญหา 1. ปรับปรุงกระบวนการการออกแบบให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล 2. จัดทำมาตรฐานให้เป็นแบบเดียวกัน ทบทวนผลงานที่ผ่านมา เนื่องจากในการคำนวณแรงลมที่กระทำต่อผืนธงสำหรับออกแบบทางวิศวกรรมนั้น ยังเป็นงานใหม่ที่ไม่มีมาตรฐานไทยรองรับ ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อความปลอดภัยในโครงสร้างของเสาธง นี่คือรูปแบบของเสาธงราชนาวีไทยแบบเก่า จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. ช่วยให้การออกแบบงานระบบถูกต้องรวดเร็ว 2. ช่วยให้ผู้ออกแบบมีแนวทางในการพัฒนาต่อไป 3. ช่วยให้ผู้ดำเนินงานเข้าใจและลงมือทำได้อย่างถูกต้อง วิธีหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ซึ่งเสาธงของราชนาวีสามารถจำแนกตามความสูงได้ดังนี้ 1. ที่ความสูง 35 เมตร คือเสาธงที่มีความสูงสูงที่สุด และลดหลั่นลงมาคือ 25 เมตร 16 เมตร และ 11 เมตร ตามลำดับ ซึ่งโดยทั่วไปการออกแบบทางวิศวกรรมได้อ้างอิงมาตรฐานภายในประเทศ ซึ่งจะแบ่งกลุ่มความเร็วของลมอ้างอิงตามมยผ 1311-50 การแบ่งกลุ่มความเร็วลมของประเทศไทยสามารถแบ่งออกได้ 5 กลุ่ม คือ กลุ่มที่ 1 ในโซนสีแดง กลุ่มที่ 2 ในโซนสีเขียว กลุ่มที่ 3 ในโซนสีเหลือง กลุ่มที่ 4A ในโซนสีม่วง กลุ่มที่ 4B ในโซนสีฟ้า ลักษณะทางกายภาพของแรงลม ลักษณะทางกายภาพของแรงลมที่แปรผันตามค่าความสูง ลักษณะทางกายภาพของแรงลมที่แปรผันกับชุมชนเมือง ผืนป่า และพื้นท้องทะเล ตัวอย่างมาตรฐานต่างประเทศที่ใช้ในการคำนวณอ้างอิง แรงลมที่กระทำต่อโครงสร้างเสาธง กราฟแสดงแรงลมที่กระทำต่อปลายเสาธง ซึ่งผืนธงทำด้วยผ้าไนลอนหรือผ้าฝ้าย กราฟแสดงแรงลมที่กระทำต่อปลายเสาธง ผืนธงทำด้วยผ้าโพลีเอสเตอร์ ประโยชน์ที่ได้รับทำให้มีมาตรฐานในการคำนวณออกแบบที่ชัดเจนและเชื่อถือได้ ทำให้โครงสร้างมีความปลอดภัย ช่วยให้ราชการประหยัดงบประมาณในการออกแบบทางวิศวกรรม